วันนี้นะครับเราก็มากับอาจารย์ลูก้านะครับน้องเงียบกริบเงียบกริบสวัสดีครับผม
อ้าวสวัสดีครับอาจารย์ลูก้าจะมาสอนใส่ skill
ลูตุสจริงๆพี่เปลี่ยนชื่อใหม่เป็นลูตุสแล้วนะครับ
เฮ้ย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 พูดดีนะครับ
ก็คือน้องก็คือว่าวันนี้เรามี challenge จะไปเล่น สี่ วี สี่ ไม่ใช้ยา พี่ก็เลยอยากจะให้แบบอาจารย์ลูไก่นะครับผม
ฮ่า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  สี่วีสี่ใช้แต่ยาไม่ใช่หรอ
เฮ้ยถูกต้องครับเล่น สี่ วี สี่ ใช้แค่ยาเท่านั้น ปืนอะไรห้ามใช้ พี่ก็เลยอยากให้อาจารย์ลูก้านะครับผมแบบมาแนะนำ skill ตัวละครหน่อยว่าเราน่าจะเอา skill ตัวไหนไปดี
ได้เลยครับมาที่ตัวแรกกันเลยนะครับก็เราต้องเป็นใช้ใช้เป็นอโลกนะผมว่านะเหมาะเหมาะ
อโลกใช่ไหมอโลกมา
อ่ะ
อโลก skill อะไรบ้างครับ
ตัวต่อมาเราต้องทนหมอกนิดนึงนะครับเพราะว่าเราไม่ได้ใช้ปืนเราจะพันยาสู้กับคู่ต่อสู้นะครับคุณดูเราต้องใช้ฟอร์ดนะ
โอเคเดี๋ยวขอใส่ ขอใส่แป๊บหนึ่งครับเป็นกันเป็นอะไรทนหมอกใช่ไหม
ใช่
มา skill ที่สอง skill อะไร
skill อ่าคาเพล่าครับอืม
คาเพล่าอะไรวะ skill อะไรวะ Healing Idol นี่ปะ
ฮิลลิ่งไอดอนใช่ครับ
โอเค skill สุดท้ายล่ะน้อง
พันยาไวครับแน่นอนต้องมีอยู่แล้วต้องใช้อยู่แล้วครับทุกคนในโหมดอะไรก็ตาม
จำเป็นจำเป็นเลยใช่ไหมแม็กซิมเนี่ยจำเป็นเลยใช่ไหม
เออ แม็กซิมจำเป็นเลยครับ patch เนี้ย
ก็ถ้าครับใครอยากเอาไปลองตามพวกพี่ก็เซตนี้เลยนะครับ skill ก็ตามนี้เราตัดเข้าเกมกันดีกว่าโอ้ยนี่ไงหน้าเฮ้ยมันขึ้นหน้าเป็นตัวละครทีมเราให้นี่หว่า เอ้ยโจซี่เอ็กนายโคโน่มาทำไมครับไอ้นี่ไม่รู้เรื่องกับเพื่อนเลยเนาะ
ฮะ
โอ
ทิ้งปืนนะครั้บทิ้งปืนนะทิ้งปืนนะทิ้งปืน
เอา
ทิ้งปืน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 เลยครับทิ้งปืน
นะทิ้งปืนนะ อ่า
ทิ้งปืนทิ้ง
โอ้โ
พยา
กระสุนเก็บแต่ยาครับเฮ้ยตาแรกพี่ขอยาได้เปล่าขอแรกขอลองของได้เปล่าตาแรก
ห
อ่าอ่าได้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 
ดอกยามาดอกยามา
แป๊บหนึ่งกูกูหลอนเมาส์กูหลอนกดอะไรไม่ได้เลยอ่า
เฮ้ยไม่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 เราเฮ้ยเราต้องหาที่แอบก่อนดิเฮ้ย
แหม่
ใช่ไหม
เหมือนเหมือนเหมือนกูมามันผิดดงอะตอนเนี้ย
เดี๋ยว แป๊บหนึ่งบูสแต็กบูสแต็กหลอนแป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่ง
<laughs>
เป็นหลบมาดิหลบมาดิมันจะวิ่งมันยิงเรานะมันจะรู้นะมันจะอยู่ตรงไหนอะ
แป๊บแป๊บหนึ่งบูสแต็กหลอนแป๊บหนึ่งเดินไม่ได้
ไปไปไปพี่อ่านไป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 
เฮ้ยเข้ากระท่อมน้อยคอยรักนี่
เอาเฮ้ย
ทำมาคอยรักวะ
รีเกมแป๊บทุกคนรีเกมแป๊บทุกคน
แป๊บแป๊บ
เฮ้ยมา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 
เอ้ยมามามาอย่าออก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 
เฮ้ยขอรีเกมแป๊บหนึ่ง
มันมันตาม
โอสภาพทีม
มันหาแน่นอนมันหาแน่นอนมันหาแน่นอน
เออมันทันเนาะอุ้ยพี่โจอย่าไปพี่ใครอย่าไป
อย่านะนิ่งๆนะ
เฮ้ยพี่โจมาแล้ว
เออเออไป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 
ไปแล้วมาแล้วมาเร็ว
นั่ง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 
เฮ้ย
วิ่ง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 
ไม่เห็นไม่เห็นไม่เห็นโอ้โห
วิ่งไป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 เปิดเอล็อกทีละคนเปิดเอล็อกเปิดเปิดเอล็อกทีละคนเปิดเอล็อกทีละคนเปิดทีละ
ตาแม่งถั่วมากเลยอ่ะ
ผมเปิดแล้วผมเปิดแล้วผมเปิดไปแล้วผมเปิดไปแล้ว
คนเปิดเอล็อกทีละคน มึงไม่มึงเราต้องออกขวาไหมออกขวาไหมออกขวาไม่ใช่ไหม
ออกซ้ายดีกว่า
ไม่ออกออกตามออกตามที่มันมันหานี่แหละอุ้ยเชี่ยเชี่ยเชี่ย
ก็วงก็วงกันมัน
อุ้ย
ไม่เห็นไม่เห็นโอ้โหโคตรตาถั่ว
อุ้ยไม่เห็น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 
เอาใครไปทางนั้นอ่ะ
ย่อดิย่อดิย่อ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 
ย่องดิย่องดิย่อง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 
เอ้ยมีบนหลังคามีบนหลังคาอย่าออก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 
เออไม่ได้ออกไม่ได้ออก
ไม่ได้ออกไม่ได้ออกอยู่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 
อยู่ในเนี่ย
เอ้ยมันไม่เห็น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 ผมมันไม่เห็นผม
โอ้โหเจ้าดิช่างมาปึกจริงๆนะไม่เห็นพวกข้า
ว้าวไม่เห็นแล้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 วเข้ามาก่อนเว้ยเข้ามาก่อนเข้ามาก่อนเข้ามาก่อน
พี่โจ พี่โจอยู่เฉยพี่โจอยู่เฉย
เนี่ยห้อง
เจ้าผม
เออ
ห้องนี้รอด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 
เนียนอยู่เนียนอยู่
เอามันยิงพี่ได้
ว้าวว้าวมันออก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 
ว้าว
Double kill.
อ้าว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 เรียบร้อย
Kill.
โคตรเกลียด
ไม่ได้พันยาเลย
โคตรเกลียดผมได้พันอยู่พี่ได้พันพี่ได้พัน
ไม่ไม่เราเรายาไว้กับใครกับมันเลยจริง
เออได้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 งั้นงั้นเรารวมรวมกลุ่มทางนั้นอ่ะทิ้งปืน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  ทิ้งปืนครับ
มาเกมนี้ผมมาแล้ว
ได้เลยครับตอนนี้แก๊งเราครบแล้วแก๊งเราครบแล้ว ห้ามใช้
ๆโอเคโอเคมามา
เราต้องใช้แค่ยานะสี่วีสี่ใช้แค่ยาครับออกออกซ้ายนู่นเลยไหมซ้ายนู่นเลยไหมซ้ายนู่นเลยไหม
โอเคโอเค
เฮ้ยข้างล่างไหมข้างล่างนี่ข้างล่างนี่ลงได้ปะ
ได้วะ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 
ไม่รู้ดิ
ไหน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 
จะไม่ตกตายจะไม่ตกตายวะข้างล่างเนี้ย คนห้าม
อุ้ยมันเป็นน้ำนะ
ว้า
เฮ้ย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 ได้ได้ได้อ่ะลงได้ลงได้ลงได้
วโอ้
สวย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 
มาดิมาดิมาดิ
สวยสวย
ไปไปไปแก๊งกบแก๊งกบไปไปไป
มาดิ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 เออกดปัดอ่ะ
ถ้าว่าย
อุ้ยทางไม่ตันด้วยทางไม่ตันด้วยทางไม่ตัน
ถ้าว่ายถ้าว่ายถ้าว่ายไปกลางวงได้โคตรเกรียนเลยนะ
เออว่ะ
มันเมื่อกี้มันเห็นเราหรือเปล่ามันยิงเราหรือเปล่า
ไปไปไป ไม่เห็นไม่เห็นไม่เห็นมันเราเนียนเราเนียน
ไม่เห็นไม่เห็น
มันมาไม่ทัน
เดี๋ยวกลางเลยไหม
เกือบกลางว่ะ
ปักหลักอยู่ตรงนี้แหละเราอะ
เออโอเคไม่ต้องต้องต้องอยู่ทางนี้อย่างเดียวว่ะ
เออปาหลักปาหลักปาหลัก ปาหลักปาหลัก
ขึ้นมาดิมันพันยาไม่ได้นะถ้าถ้าอยู่ตรงนั้นนะ
ขึ้นน้องขึ้นน้องขึ้นน้อง
ขึ้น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  aimbot ขึ้น aimbot ขึ้น aimbot
มันทิ้งย้ายกันได้ปะเนี่ย
ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้ทิ้งว่าจมน้ำหายเลย
พันใครพัน
อ๋อ
เพราะว่าอันนี้มันเป็นทะเลลึกแห่งอัศวินใช่ไหม
เอ้ยเปิด airlock นะเราลืมเปิด airlock airlock ด้วยนะผมพร้อมกันนะใช่ไหม เปิดพร้อมกันไหมเปิดพร้อมกันไหม
เจ็ด
โอเคโอเค
เพราะวงมันจะบีบแรงไหม
อยากมาดูข้างบนมากเลยว่าแม่งหายังไงเนี่ย
เออ อืมมันคงจะหาเราแบบว่าไอ้เฮียอย่าเอ้ยอยากดูมุมบนบ้าง
กลางวงไหมวะเนี่ยกลางวงไหมวะ ไม่เราเราเราไม่ขอบไม่วงเลยเนี่ยเราโดนวงกินเลยเนี่ย
ไม่วงไม่วงไม่วง โดนวงแต่ข้างบนมันก็ต้องหาแบบว่าหาเราแบบหาจัดน่ะ
กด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 
ไปกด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 
กดกดแล้วกดแล้วกดแล้ว
พันยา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 
อย่าเลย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 
พันอยู่พันอยู่
โอ้โหโอ้โห
ตายว่ะ
โอ้โห
ปาด
งงไป
โอ้โหดู
ว่ะ
ดิพวกมึงงงไปดิงงไปดิ
มัน มันงงอ่ะมันคงงงอ่ะแม่งหามาทั้งแมปอ่ะไม่เห็นเรา
แต่ว่าภารกิจเราไม่ได้จะมาเอาดาวนะครับเราจะมาเล่นปั่นให้อีกฝั่งแบบหัวร้อนแบบไม่ได้ยิงอะไรเงี้ยนะครับหาไม่เจอแบบเออ
เออ แม่เดี๋ยวผมไปเองเดี๋ยวเอ้ยเดี๋ยวผม
มาขึ้นบนมาขึ้นบนมาขึ้นบนเชี่ยมาลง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 
โอ้โหเชี่ยและ มันเห็นเราเราเนี้ย
เฮ้ยเฮ้ย
First blood.
โอ้โหใครมันพามาตรงนี้วะเนี่ย
Double kill.
ผมได้อยู่ผมได้อยู่ผมได้อยู่
อุ้ยอุ้ยมันยิงโดนได้ไงวะ
เออ
เย็ดเย็ดเย็ดต่อยวะต่อยวะ
เดี๋ยวเวฟสลัมเวฟหรอ
Triple kill.
โอ้โห
โอ้โห
เห็นไหมล่ะแยกแยกกันเราไม่รอดเห็นไหมแยกแยกกันเราไม่รอดเราต้องรวมกลุ่มกัน
ต่อยที่สาม ต่อ
อ่าเคเคไปด้วยกันไปด้วยกัน
อีมันไม่มัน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 ออกขวามาดักเรา
โอ้โห
มันออกขวามาดักเรา มันออกขวามาดักเรา มันออกขวามาดักเรา
เข้าในเข้าในนี่เข้าในนี่นี่นี่อยู่นี่อยู่นี่อยู่นี่
มันอยู่ข้างล่างอยู่ข้างล่างอยู่ข้างล่างไอ้ครับ
First blood.
เฮ้ยสลับบัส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  หลังคาขึ้นได้นะหลังคาขึ้นได้นะ
โอ้ย พี่ไปไม่ทันแล้วไม่สลับสลับบ้านไม่ทันแล้ว
เฮ้ยมันขึ้นหลังคามันขึ้นหลังคามันขึ้นหลังคา
ไปแล้วจ้า
มันขึ้นหลังคา มันขึ้นหลังคามันขึ้นหลังคา ไปแล้วจ้าไปแล้วจ้า
เขาอยู่ตรงนู้นนะไอ้พวกเฮียอย่าพึ่งนะ
สวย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 
โอเคโอเค
โอ้แม่งมันเห็นมันน่าจะเห็นว่ะ
โจเซ่มันนอนเนียนเนียนอยู่
โอ้ไอ้เหี้ยเห็นด้วยเห็นด้วยเอ้า
เฮ้เฮ้
กี่ตัวกี่ตัวอยู่นั่นน่ะ
Double
พี่แอม
โอ้โห
kill.
เมียบเลยพี่แอมเมียบเลยเมียบตรงนี้แหละเมียบเลย
มันลงมันลงมามันลงมา
ชิบหายชิบหาย เอ้าไม่เห็นเหรอ
จุกจุกจุก
ว้าว ว้าว
จุก
ว้าวว้าวว้าว
โดดลงโดดลง
ว้าว
จุกจุกลงลง
โดดลง โดดลง
ลงลงลง
โดดลงโดดลง
ไม่ลงไม่ลงไม่ลง
อย่าใช้ปืน
ไม่ลงไม่ลงไม่ลง ทิ้งปืนครับทิ้งปืน
เห็นไม่เห็นไม่เห็น ไม่เห็นก็บ้าละ
โอ้ต้องลงแล้วว้าว
โอ้โหไม่รอดมา โอ้โห
ตายยังเขียดนะครับ
ยา ได้ยับเลยครับ
ศูนย์สี่ไป
ไม่เป็นไรเว้ยเราทำดีที่สุดละ
พี่โจไปเปลี่ยน skill เลยมันเป็นแพ้เพราะแบบพี่โจไม่ยอมเปลี่ยน skill นะครับเห็นไห้มเนี่ยตก rank Grand เลยเนี่ยเห็นไหมตก
โอ ยไม่ใช่โอ้
rank Grand เลยเนี่ยเห็นไหม
ไม่ใช่
เออ
ไม่ใช่ไม่ใช่
ไม่ไม่แรงคุณมันเยอะแล้วไงเรามาลดแรงกันไงวันนี้
รอบนี้นะครับพี่โจก็ไปเปลี่ยนตัวละครมาถูกแล้วเมื่อกี้มันผิดมันเลยแพ้นะครับน้องๆมา
ธรรมดา
ถ่ายรูปเซลฟี่พร้อมกันดิ
เจ๊
เชดโคตรตึง
เย
โคตรตึง
เออง่าย็ง่ายแกนกันแกนกัน
ดแม่ง
แรง
แรง
ทั้งตี้
ใจหมดก็เวอร์เกิน
โกแรงโก
แรงแกนครับแรงแกนครับ
เอ้ยไม่ใช่แรงแกนแรงแกน
แกนทั้งตี้
แรงแกน
โอ้โห
ครับแกนทั้งตี้ครับไปไปเริ่มเลยเริ่มเลยเริ่มเกมนี้ชนะ เราแบบมาลด rank Grand ชิวๆนะครับ
แน่นอน
rank Grand คนอื่นเขานี่กว่า rank ตกนะแต่เราแบบ เพื่อคลิปอะครับถ้าคนดูยอมกดไลค์กดติดตาม
ชิวๆอะนะใช่ปะ
หมื่นไลค์ครับหมื่นไลค์
รอบเนี้ยเอล็อกกันยกตี้แถมเอา rank Grand
ชนะแน่นอนครับรอบนี้
เอา rank Grand เป็นเดิมพันเลยนะครับรอบเนี้ย
เรากำลังจะซื้อเลยอะ
แกนเป็นเดิมพันครับแพ้ตอนนี้ตกแกนนะครับนี่
ผมว่านะเพราะว่าเราเราเราต้องล็อกความแบบดีกว่าจริงๆวันนี้ล็อกขวาล็อกขวาล็อกนี่ล็อกนี่ล็อกทางนี้ล็อกทางนี้เราไป
ได้ครับ
มามา
ทางขวา
ได้ครับ
เราเราต้องเราต้องลองหลายๆวิธีเว้ย
เราไปทางขวา เราต้อง เราต้องไปให้แบบเงียบที่สุดเว้ยจริงๆ
อ้าวไปทางนู้นเหรอ
ย่อย่อห้ามต่อยนะห้ามต่อยนะมันได้ยินเสียงหมัดนะ
มาเลยตามมาเลยตามมาเลย
วัยรุ่นสายย่อไงวัยรุ่นวัยรุ่นเขาสุดไง
มันอยู่นู่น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 
โอ้เป็นเขาสุด
อุ้ยอุ้ยอุ้ยมันเห็นเราไหมนั่นอะ
อยู่ไกลมันยังไม่เห็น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 
ไม่เห็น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 
เฮ้ยพอพอพออยู่นี่ก่อนอยู่นี่ก่อนพอเร็ว
หยุดก่อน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 
จอดก่อน จอดก่อนจอดก่อน
เออ
เขาก็ไม่ได้เดี๋ยวมันเห็นผม
อย่าอย่าพึ่ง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 
โอ้โหโอ้โหไปตอนนี้เห็นแน่นอน
วงมา วงมาแล้วนะ
เออมันมาข้างหลังแล้วเนี่ย
มาแล้ว
อย่าพึ่งแล้วเราใจเย็นอ่ะเรารอดเรารอด
อ่ารอดก็ว่าแล้วรอดก็ว่าแล้ว
เอ้ ยมันมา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  เอาเลยเพื่อนเอาเลย
เปิดไอ้โล
วงแตก
เปิดเลยล็อกเปิดล็อกเปิดล็อกช่วยกันดิเปิดล็อกช่วยกันเปิดล็อก
แม่งเลยแล้วอ่ะไปแล้วไป
ไป
ช่วยกัน
แล้ว
แล้วจ้าไปแล้วจ้า
เปิดล็อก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 
เออไปแล้วจ้าไปแล้ว
โอ
เปิดล็อก
จ้าไป้แล้วจ้า โอ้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 โหเฮีย ตาย
เออเปิดล็อกเพื่อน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 เออปืนหลายทาง โอ้โห โอ้
โอ้โห
เรียบร้อย
เมื่อ
แม่งไม่รอดอ่ะ
เมื่อกี้เราไปหลบอยู่บ้านแคมป์นั้นรอดตั้งนานแล้วนะ
ไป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 
ตอนนี้ ตอนนี้เราแยกกันไปไหม
เอาไงเอาไงเอา
พี่ฟ้าไม่น่าจะทำให้เอาแบบว่ายาไปฟาดหัวกันได้นะอืมเอายาปาหัวอะไรเงี้ย
เรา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 จะเอาไงดีแบบเนี้ย
เฮ้ยพี่หน้าพี่แหวมหน้าพี่แหวมหน้าพี่
ผมมาละ
เออมันมามัน
แหวม
อุ้ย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 ลูกซองลูกซองลูกซองชิมิโนโตะชิมิโนโตะลูกซองวู้วู้
มามันมา โชคดีมีชัยครับแบบมัดดวง
วู้ วู้ วู้มาดิรีบมาดิ
โชคดีครับ
เอ็ดโยเอ็ดโยโชคดีครับโชคดีนะคร
มันไม่เห็นผมมันไม่เห็นผมมันไม่เห็นผัม
บ
ว้า
มันไม่เห็นผม
วโอ้เรียบร้อยสองตัวตามผม
โชคดีนะครับจูบูจูบูมันโหลดลงมามันโดดลงมา
โอ้โห
ถอยไม่ได้ถอยไม่ได้ผมใส่มาด้วย
โจเซ่ว่าไงโจเซ่ ดูลูก้าดีกว่า
เชียร์แล้วไงไปแล้ว
เย็ดดู
อย่าไปอ่ะ
กูไปกูไปแล้ว
จุกแล้ว
อย่าไปอ่ะต้องขึ้นบนดิน้องเอาน้องลงทำไม
กู
ลูกไก่ลูกไก่เองเนี่ยเลย
ลูก้าเนี่ยแหละบอกเลย
ลูกไก่เนี่ย
โอ้โหแม่งมาแล้วมาแล้วมาเหี้ย
ไปแล้วจ้า
เฮ้ยเราได้ใส่ตัวลิงมาเนียนด้วยนะจริงๆเรียบร้อยครับ
โอ้กูจะออกหน้าต่างซะหน่อย
โอ้โห
อุ้ยพรุ่งพรุ่งนี้ไม่เนียนพรุ่งนี้มันเล็กเกิน
Double kill.
พี่หลบพี่หลบแล้วพี่หลบแล้วพี่หลบมันไม่เห็นมันไม่เห็น
ไม่เห็นก็เฮียละมันย่อยมันย่อยได้
มันไม่เห็น
<laughs>
อย่าต่อยมันนะพี่อย่าต่อยมันนะอย่าต่อยมันนะ
ไม่ต่อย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 
เนียนเนียนผมผมจะเนียนไปผมจะเนียนไป
เออเองเนี่ยไปเองเนี่ยไปเองเนี่ยไป
มันไม่เห็นมันไม่เห็น
เอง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 เนี่ยเข้ากลางวงให้ได้ดิมันอยู่กับพี่โจหมดมันอยู่กับพี่โจมันอยู่กับพี่โจลูก้าชนเลยลูก้าชนเลย
อุ้ย มันบังพี่มันเอามันเอาปืนมันเอาปืนมันเอาปืนนะพี่มันไม่เห็นพี่มันไม่เห็นพี่
ลูก้าถอยลูก้าถอยพี่โจพี่โจชนเต้นพี่โจชนเต้นพี่โจชนเต้นลอยเว็บเข้ากลางวงให้ได้ก่อนลูก้าลูก้าเองหาเองหาเองหากลางกลางวงให้ได้น้องเองหาเองไปอยู่กลางวงให้ได้พี่โจชนไปทางอื่นพี่ทางนี้ไม่ได้ออกออกไปหน่อยออก
เย็ด ทางนี้ไม่ได้เหรอ
พี่โจ
ไปหน่อยออกไปหน่อยมันจะเห็นมันจะเห็นออกไปหน่อย
เอาไปหน่อย ขอเลือดก่อน อู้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 
เฮ้ยมันตายวงมันตายวงเฮ้ย
อ่า
Double kill.
อ้าวเฮ้ยชนะหมดแล้วเฮ้ย
เอ้ยชนะชนะเปล่าชนะ
เฮ้ย
เฮ้ย
สวยครับชัยชนะตาแรกมาแล้ว
เอ้ยเอาเรื่อง
โคตรสวยอ่ะโคตรสวยอ่ะสวยเกิน
เออเขาเขาเล่นกับเล่นเขาเล่นกับเราอ่ะ
รอบนี้รอบนี้เรา
โอ้ลงลงลง
ไม่ต้อง
รอบนี้เราขึ้นบนเลยไหมมันขึ้นบนได้ไหมวะ
ขึ้นบนเลยไม่ต้องลงแล้วน้ำอะ
ลงไม่ไหววะน้ำอ่ะ
ตอนตอนนี้น้องๆจะค่อยๆไต่เข้าไปในวอลขอบวงนะผมว่าไต่
เฮ้ยเราไปด้วยกันไม่ได้ปะ
เรียงไงวะ เรียงไงวะ
ไปด้วยกันเนี่ยตายตายหมดน่ะ
อุ้ยมันมาพี่แปมมันมาพี่แปมมันมา
เชียร์แล้วไงแล้วกูไปทางไหนดีแล้ว
หายแล้วไงเชี่ย
โอ้โนกากู
เนี่ย
โอ้มันยิงผมมันยิงผมอ๋อมันยิงผมมันยิงผมเอา
อ๋อเรียบร้อยเอา เอา กับรับแต่ท่านตัวรับซ่วงไปแล้วหนึ่งดอก
เอา โอ้ โอ้มาดึงนี้มาดึงนี้มาดึงนี้อาบอาบมาดึงนี้ มาดึงไหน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 
โอเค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  ให้ปืนเราด้วยว่ะให้ปืนเราด้วยว่ะ
อุ้ยอุ้ยอุ๊ย
ได้ได้
เอออะไรวะมัน
มันยิงข่อยมันยิงข่อยมันยิงข่อย
ใครไว้อยู่ใกล้ๆพี่วะโอ้โหไอเบฟ
มันตามหาเองมันตามหาเองมันตามหาเอง
เดินผ่านไปเลย
ตามหา
ผมเองผมเอง
ตามหาเองมันตามหาเอง
มันมันให้ยาผมด้วยว่ะ
เฮ้ยเราเรา จริงๆจริงๆจริงๆเราใช้หมัดได้
มันไปหาไอเบฟหนึ่งคน
เฮ้ยวิ่งตามเลยกูก็นั่งอ่านเนี่ยฮะ
ตัวผู้สาวตัวผู้สาวตัวผู้สาวต่อยต่อยมันดิเราต้องแบบใช้แค่ยาจนชนะได้ดิเออ
เออ
เออเออวะ
ใช้ยาดิพี่โจ้
เอาชนะได้ครับ
ใส่แค่ยา
ใช้หมัดได้ใช่ไหม
แต่หมัดได้หรอ
ต่อยหมัดก็ต่อยหมัดได้ไงก็ต่อยหมัดเราใช้แค่ยาไง
ได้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 
เราไม่ได้ใช้ item อย่างอื่นไง
First blood.
ไล่ต่อยมันไล่ต่อยมันไล่ต่อยมัน
ได้แล้วได้แล้ว
มันยิงมันยิงด้วยว่าตาย
ไปแล้วไปแล้วไปแล้ว
เอาไงอ่ะ
เฮ้ยกลับมาโดนเก็บบทมาเฮ้ย ชิครู เยี่ยมมันมัน
แต่มัน
มันดันขึ้นมามันดันขึ้นมาซ่อนแอบดีกว่าซ่อนแอบดีกว่าซ่อนแอบพี่จะซ่อนพี่จะซ่อนมันนะ หาที่ซ่อนเลยที่ซ่อนใครที่ซ่อนมันเลย
อุ้ยโอ้มันเอาเราอะ
เคเคเคโอ้ย
เรียบร้อยหนึ่ง
มันเอาเราแล้วมันเอาเราแล้ว
โจเซ่กูไปแล้ว โจเซ่กูไปแล้ว
ซ่อนเลยซ่อนเลยซ่อน
แม่
พี่แป๋ม
เลยซ่อนเลย
งยิงตูดเลย
ซ่อนเลยตาลีซ่อนตาลีซ่อนเลยตาลีซ่อนเลย
หลังนี้หลังนี้พี่อาร์มพี่อาร์มหลังนี้
มันอะมันอะมันจะแค้นที่ต่อยมันอะเออ
เอ๋เอ๋
โอ้ มันเห็นผมว่า
อ่านั่นแหละไปต่อยมันเป็นไงรอดิ
มันดึงไหนมันดึงไหนมันดึงไหนดิ
เออดึงก็บ้าแล้วโดนออกไปก็ตายนั่นน่ะ
ไอ้เหี้ยเอ้ยจะออกนะจะออกนะทุกคนมันอยู่พี่สามตัวจะออกสี่ตัวเลยจะออกนะจะออกนะจะออกนะ
เฮ้ยเข้าเข้าในวงดิไปเข้าในวงดิเข้าในวงดิ
จะออกนะจะออกนะ
หาทางเข้าในวงเลย
กลับขึ้นขึ้นมาดึงพี่ได้ไหมขึ้นมาดึงพี่ได้ไหมเอาเอาขึ้นมาดึงไหมเอาเอาเอา
อืมอื
เอาใส่ใส่ใส่
ม อ
เออื
ม
ดึงดึง
ใส่ ใส่
ผมเป็นตัวล่อไงผมเป็นตัวล่อไงเมื่อกี้ ทำดีทำดีผมทำดี
จริง
มันมาแล้ว
เออเออเออ
มันมาแล้ว
มัน
เดี๋ยว
โอ้
ขึ้นมาแล้ว
มันวิ่งขึ้นมามันวิ่งขึ้นมา
มันขึ้นมาแล้วไปเร็วไปเร็วไปเร็วมันขึ้นมาแล้ว
ต้องลงแล้วพี่แป๋มต้องลงแล้วไม่มีเวลาแล้วต้องลงต้องลงต้องลง
ใช่เหรอ ว้าวตัวผู้สาวตัวผู้สาวตัวผู้สาว มันพยายามมันพยายามเหมือนกันมันพยายามเหมือนกัน
มาโดดลงด้วยแล้ว เนี่ย
อามอามอาม
โอ้
โอ้
อา
โอ้
ย
เรียบร้อย
ม
เงี้ยว
แบบมันดวงครับเขาจะทำไงครับตอนนี้
เงี้ย
เงี้ย วเงี้ยวมันเอาคืนแล้วเงี้ยว
โอ้ก็ต้องอย่างนั้นแหละเราแบบไม่มีปืนสู้แม
เออ มันอะไรไปไปเหลี่ยมมันไงถ้าเราไปเหลี่ยมมันให้ชนะแล้วเนี่ยดูทรง
้
เป็นไงล่ะ
แล้วไปกลางเลยยังไงเราก็ต้องเข้ากลางอยู่แล้ว
ไปแล้วอย่าไปวันแล้วอย่าไปวัน มันก็มีแค่ปืนอย่าไปกลัว
ใช่ครับเรามีอะไรเรามีหมัดเออสองหมัดสองตีนเหมือนกันอ่ะทำไมอ่ะ
ใช่
แต่มันมีปืนโอ้ย
อืมอืม
น้องอาร์มสตูน้องอาร์มสตูดิไก่ตายกันไม่ได้หรอ
สับเองเข้าเต็มเต็มลำตัวกูเลย
ทำไมน้องอาร์ม
สลืมปอมเบ้
ว่าไงโจเซอร์ดอนเดี๋ยวพาโจเซอร์ดอนตายแล้วดีกว่ารอดตีนหมา
<laughs> เอออยู่ดีๆศึกสงบ
น้องๆลองทายกันมาครับว่าใครจะได้สามก่อนกันเกมเนี้ยฝั่งไหนได้แค่สามก่อนฝั่งพี่บวกหนึ่งฝั่งตรงข้ามบวกสอง
มันต้องไปขอบเนี่ยเฮ้ยโอ้โหมันอยู่ใกล้ๆเนี่ย
มาละ จังหวะระทึกใจครับตอนนี้ใจเต้นตุบๆตุบๆวงบีบมาโจเซอร์โจเซอร์
ยังอยู่ยังอยู่
เลยโจเซ่ออกอีก
โจเซอร์อะไรมันอยู่ตรงนั้นน่ะโจเซอร์อะไร
โจเซอร์ไอ้เหี้ยโจเซอร์รอดกูโดนยิงตายเย้
วิ่งครับโจเซ่ ไม่คุณเป็นตัวล่อไงคุณเป็นตัวล่อไงแบบมาดวง
เออ เดี๋ยวขอดูโจเซอร์ดิ
ว้ายว้ายว้ายอ้า
โจเซอร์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  อ้าวเหี้ยตาย
โอ้แม่งเอ้ย
ตายแล้วหน้าต่างเลยเหรอแนะนำว่าอย่าให้อย่าส่งเสียงให้มันได้ยินจริงๆ
พี่มี
หนึ่งตัวตอนเนี้ย
เราส่งผู้หน่วยกล้าตาย
พี่ไม่มามันมา
โหเฮียมา
มันมา มันมา อาสตูดิไก่เราจะวิ่งเคลื่อนที่ทำไมน้อง
วิ่งล่อมั้ง เอาเฮ้ย
ไม่
เฮ้ยมันไม่
มัน
มันไม่รู้
เห็นมันไม่เห็น
ไม่เห็นเรา
ไม่รู้ไม่รู้
เฮ้ยมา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 
เฮ้ยหยับเข้ามาหน่อยหยับเข้ามาหน่อย เออเออ
อย่านะอย่านะอย่าทำเสียงหลุดนะดูให้ดูให้
เงียบเงียบไว้เงียบเงียบไว้
มันมันอยู่มันอยู่กับสลันเว็บมันอยู่กับสลันเว็บไก่น้อย
สลันเว็บเปิดจุดดิเปิดจุดดิสลันเว็บ
เรียบร้อยชานเวฟกูโดนก่อน
เปิดจุดดิสลัน
เปิดอยู่เปิดอยู่เปิดอยู่มันอยู่กับผมหมดเลยมันอยู่กับผมหมดเลย
โจเซ่
โอ้
มันเห็นแล้วโจเซ่
มันเปิด
ยัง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 
เปิดโดนมันเปิดโดน
โอ้มันเลี่ยมชิบหายเปิดโดน
ไอ้เหี้ยกูใส่เนียนๆไอ้สัส
ไปเจอโจเซ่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 มันไม่เจอมันไม่เจอโจเซ่
มาชุบหน่อยมาชุบหน่อยมาชุบหน่อย ชุบหน่อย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  พี่แอมไปหาพี่แอมแล้วนะ
เออผมเราอยู่ในวงเราอยู่ในวงเราอยู่ในวงเอ้ยเกมนี้มาว่ะ โดนไม่มีละโดนไม่มีละเราอยู่ในวง
กับมันดวงกับโจเซ่เขาจะทำยังไงครับ
เอาแล้ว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 อย่าเห็นนะอย่าเห็นนะอย่านะ
วิชากำลังกายครับ
เรียบร้อย
ไอ้เหี้ ยมึงเดือดลงมามึงรู้ดีจังอ่ะ โอ้โห เนี่ยคนดูเจอเซอร์ดิ
โอ้เหลือกูคนเดียวไอ้เหี้ยไอ้เหี้ย
วงวงอยู่กับพี่โจวงอยู่กับพี่โจ
โจเซ่ครับวิชากำลังกายเลยครับ
รอดรอด
นี่ไง
โอ้ยเรียบร้อยกูตกใจกระดุ้งเลยไอ้สัตว์เอ้ย
นี่ไง นี่ไง นี่ไงมันรีบมาดูวงกว่าเลยนะเออ จบไปเรียบร้อยนะครับผม ก็ถือว่าเป็นการเล่นที่ค่อนข้างจะเกรียนมากเลยนะครับแน่นอนว่าแก๊งพวกพี่นี่คือแบบเราไม่กลัวแรงตรงแรงตกอยู่แล้วนะครับอ้าว ตกแกนแล้วหรอเนี่ย
อ้าวตกแกนเฮ้ยเอ้า
เออตกแกนเอาว่าเพื่อนเพื่อนมามา
อืม
ก็
อืม
ก็
เราลดตั้งใจมาลดแรงอยู่แล้วเราอยากให้คนอื่นขึ้นแกนบ้างไง
ถ้าน้องๆคนดูอยากให้พวกพี่ทำอะไรก็ลองคอมเมนต์มานะครับฝากกดไลค์กดติดตาม แล้วความเกรียนจะมาอีกแน่นอน สำหรับคลิปนี้ฝากกดไลค์ด้วยฝันร้ายเห็นผีฝันดีก็เห็นผี พี่เท่ไหมครับน้องๆ